พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์เรื่องของความมั่นคงนะคะในพื้นที่ภาคใต้นะคะหลายคนก็กำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวในห้วงเวลานี้ที่เป็นอยู่นะคะโดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุระเบิดปั๊มซึ่งทางด้านของท่านแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาลงตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่คนร้ายวางระเบิดปั๊มน้ำมันที่จังหวัดยะลาค่ะโดยเชื่อว่ากลุ่มก่อเหตุต้องการทำลายเศรษฐกิจในพื้นที่พร้อมสั่งยกระดับการดูแลความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ผู้สื่อข่าวเดินทางลงตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุที่ปั๊มปตท.ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนสาย 418 ขาเข้าตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยพบว่าบริเวณจุดหัวจ่ายทั้งหมดของปั๊มนั้นได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดทั้งหมดรวมทั้งอาคารพังเสียหายมีร่องรอยของเพลิงไหม้นอกจากนั้นร้านสะดวกซื้อและที่ทำการของปั๊มก็ถูกแรงระเบิดได้รับความเสียหายด้วยนะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ยังคงกั้นบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อรอเจ้าหน้าที่เข้าเก็บหลักฐานโดยที่ทางพนักงานดูแลความปลอดภัยของปั๊มแห่งนี้ได้ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนว่าขณะเกิดเหตุมีเด็กปั๊มอยู่ที่หัวจ่ายจำนวน2คนและพนักงานในร้านสะดวกซื้อได้มีกลุ่มคนร้ายจำนวนกว่า10คนสวมผ้าคลุมใบหน้ามีอาวุธปืนยาวที่ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนที่จะไล่ให้พนักงานปั๊มทั้งหมดออกจากพื้นที่จากนั้นคนร้ายนำระเบิดซึ่งเป็นถังแก๊สปิกนิกและถังดับเพลิงจำนวน3ลูกเข้าไปวางตรงหัวจ่ายน้ำมันก่อนที่จะขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะหนีออกไปโดยหลังจากคนร้ายหลบหนีไปประมาณ5นาทีก็เกิดระเบิดขึ้นที่ระเบิดลูกที่1และ2พร้อมกันเสียงดังสนั่นอีก 2-3 นาทีต่อมาก็เกิดระเบิดลูกที่3ทำให้ปั๊มน้ำมันเกิดเพลิงไหม้และได้รับความเสียหายดังกล่าวค่ะ ต่อมานะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะซึ่งก็ได้ พบ นะคะจากการตรวจสอบก็เป็นเศษถังแก๊สและเศษถังดับเพลิงกระจายอยู่เต็มพื้นที่รวมทั้งเศษสะเก็ดระเบิดในเบื้องต้นนั้นก็เชื่อว่าเป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่องน้ำหนักลูกละประมาณ15กิโลกรัมบรรจุในถังแก๊สปิกนิกและถังดับเพลิงนะคะซึ่ง การจุดชนวนนั้นเชื่อว่าเป็นระบบของการตั้งเวลาค่ะต่อมาพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาค 4และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในส่วนหน้านั้นได้เดินทางไปยังปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนสาย 418 ขาเข้าเมืองยะลาเพื่อตรวจดูความเสียหายของปั๊มน้ำมัน โดยทางด้านของพลโทนรทิพย์แม่ทัพภาคที่ 4 ท่านก็เปิดเผยอย่างนี้นะคะบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นซึ่งก็รวบรวมข้อมูลแล้วทั้ง3จังหวัดมีการก่อเหตุทั้งหมด11จุดค่ะปัตตานี2จุดยะลา4จุดนราธิวาส5จุดโดยที่ได้มีการสั่งการให้ผบชก.และผบ.หน่วยกำลังในพื้นที่นั้นได้มีการยกระดับ มาตรฐานการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะปั๊มปตท.ที่เกิดเหตุโดยได้มีการยกระดับการดูแลความปลอดภัยสูงสุดเน้นย้ำไปยังกองร้อยป้องกันชายแดนทุกจุดให้ปิดทางเข้าออกทั้งหมดยกเว้นจุดผ่านแดนถาวรโดยเมื่อวานนะคะในพื้นที่ ได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กที่พี่น้องประชาชนทั้ง3จังหวัดนั้นพาบุตรหลานออกมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนนั้นได้ให้ความร่วมมือนะคะซึ่งก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่เพียงข้ามคืนคนร้ายก็ก่อเหตุซึ่งก็จะต้องมีการร่วมประชุมหารือกันในส่วนของการดูแลความปลอดภัยค่ะหน่วยเลือกตั้งอบต.ก็มีการเน้นย้ำไปทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะให้เพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมาตรการแล้วก็กำลังในการดูแลหน่วยเลือกตั้งอบต.ทุกจุดสำหรับกลุ่มที่ลงมือก่อเหตุในครั้งนี้ยังไม่ทิ้งประเด็นใดทั้งการก่อเหตุสร้างสถานการณ์การเลือกตั้งอบต.การเลือกตั้งระดับประเทศและการข่มขู่พี่น้องประชาชนรวมไปถึงเป้าหมายการทำลายเศรษฐกิจในพื้นที่พลโทนรทิพย์ยังได้กล่าวถึงผลกระทบจากเหตุที่เกิดขึ้นต่อการพูดคุยสันติสุขชายแดนใต้ว่าอาจจะต้องมีการพูดคุยหารือกันใหม่เนื่องจากที่ผ่านมามีความเห็นพ้องต้องกัน กับกลุ่มขบวนการก่อการร้ายและทางฝ่ายพูดคุยของรัฐไทยร่วมกันว่าทั้งสองฝ่ายจะยุติเหตุความรุนแรงในพื้นที่แต่เมื่อเกิดเหตุลักษณะนี้ก็จำเป็นจะต้องมีการพูดคุยและการเจรจากันใหม่ค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์ในจังหวัด